หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ การเงินของคุณวันนี้เป็นอย่างไรทำยังไงให้การเงินของคุณมีความคล่องตัว และผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ในวันนี้ไปดูกันค่ะ เรื่องของการเงินต้องบอกเลยนะว่า วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่คุณนั้นทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการติดต่อประสานงานพูดคุยกันใช้เงินกับ เพื่อนฝูงค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียว แน่นอนค่ะ ว้าว คุณกำลังมีการเจรจาต่อรองในเรื่องของการเงินในเรื่องของการทำงานนะคะ มีการลงทุนอะไรใหม่ๆ ฉะนั้นวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่คุณจะต้องใช้ความระมัดระวังในคำพูด ในเรื่องของการสื่อสาร คุณจะไปหยิบยืมเงินใคร คุณจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรองสื่อสารในเรื่องของการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะ การเงินของคุณเนี่ยจะมีผลมากๆอย่างยิ่งกับอารมณ์และความใจร้อน ความใจกล้าของเรา ระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ เรื่องนี้จะมีผลมากๆกับเรื่องการเงินของคุณในวันนี้ ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ วันนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจดีๆ ถ้าหากว่าจะต้องตัดสินใจภายในวันนี้ในเรื่องของสัญญาก็ดี ในเรื่องของ การเงินในวันนี้เลื่อนไปสักนิดนึงค่ะ หรือถ้าหากว่ามันต้องตัดสินใจจริงๆ อยากให้มีสติเยอะๆ คิดให้รอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะแล้วเราไปดูกันว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นได้อย่างไร ต้องบอกว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นได้ด้วยการเจรจาค่ะ มีสติให้มากๆ แล้วที่สำคัญอย่าใจร้อน สิ่งนี้จะผ่านพ้นไปได้ การเงินของคุณจะมีความคล่องตัวมากขึ้น ขอให้คุณนั้นคล่องตัวโดยฉับพลันทันทีนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้อยู่ พิมพ์คำว่า คล่องตัว